ริญสายน้ำตะวันตกปะแม่คำปิ๋ว252วัดไทยหลวงสายน้ำตะวันออกนะเจ้าตอนนี้ก็มากันตีจุดปล่อยแล้วนะเจ้าหัวเหียเปียงกันดีแล้วยังคณะกรรมการกำลังแย้งอยู่นะเจ้าดึงกันแล้วหัวเหียถึงสองลำนะกูนี่นะเจ้าดึงกันแล้วนะเจ้าคณะกรรมการเปิ้นแย้งกันน้อยนะเจ้าดึงไว้ก่อนนะเจ้าดึงก่อนดึงเหียไว้ดึงเหียไว้อย่าไปปล่อยเหียมันไหลเตี้ยนะเจ้า เหนือถงกันแล้วคณะกรรมการเหนือถงละยังนะเจ้าเหนือถงละ สายน้ำตะวันออกดึงไว้ตะวันตกก็ดึงไว้นะเจ้าคณะกรรมการขอแยงซ้ายน้อยแยงขวาน้อยก่อนนะเจ้าว่าเปียงกันดีแล้วยังถ้าเปียงแล้วพร้อมกันแล้วก็ลงพายกันนะเจ้าคณะกรรมการเปิดกระจายปล่อยออกจากจุดปล่อยกันมาแล้วระหว่างเพชรเชียงแสนบ้านดอนเจริญสายน้ำตะวันตกแม่คำปิ๋ว252วัดไฮหลวงสายน้ำตะวันออกหัวเฮียเปียงกันดีแล้วคณะกรรมการก็ปล่อยเอามาจากจุดปล่อยละเจ้า
เอาแล้วสายน้ำบาจิตตะวันตกตัวนี้แม่คำปิว252วัดไหหลวงสายน้ำบาจิตตะวันตกเพชรเจียแสนบ้านดอนเจริญตัวนี้ตีคู่กันลงมาตีคู่กันลงมาสูสีดูดีกันขึ้นมาตัวนี้วันคอยย้อนยังสูสีดูดีเป็นพ่อเป็นมวยกันลงมาแล้วตอนนี้ไผ่พอเป็นไผ่แล้วบ่ฮู้ว่าไผ่น้ำได้ฮู้สึกว่าสายน้ำบาจิตตะวันตกตัวนี้เพชรเจียแสนดอนเจริญนำออกมานำออกมาสายน้ำบาจิตตะวันออกบดีลาซาลาเบลแต่ขึ้นมาหาใจแต่ขึ้นมาอัดกันเต็มที่ตีกันเต็มตาเอากันแล้วหัวพายใจคนหัวพายใจสองเอากันแล้วเอากันแล้วบ่มีภัยเอาภัยบ่มีภัยเอาภัยแล้วเอากันแล้ว
เอากันแล้วเอากันแล้วอัดกันขึ้นมาเต็กกันขึ้นมาว่าจะได้ตอนนี้เพชรเจียงแสนบอไปน้องบ้านดอนเจริญบ้านดอนเจริญอยู่ฝั่งสายน้ำทางที่ตะวันตกยังนำมาอยู่นำมาอยู่แม่คำปิ๋ว252ของพี่น้องวัดไทยหลวงอยู่ฝั่งสายน้ำทางที่ตะวันออกเป็นการแข่งเหือประเภทเหือกลางอันนี้อัดขึ้นมาอัดขึ้นมาแม่คำปิ๋ว252ของพี่น้องวัดไทยหลวงตอนนี้ฝั่งสายน้ำทางที่เราต้องอัดขึ้นมาแล้วอัดขึ้นมาตะวันออกต้องอัดขึ้นมาแม่คำปิ๋ว252ตอนนี้200แม่สุดท้ายแล้วไปจะอยู่ไผจะไปเพชรเจียงแสนเพชรเจียงแสนบ้านดอนเจริญยังนำอยู่เป็นฝั่งสายน้ำทางที่ตะวันตกคือเพชรเจียงแสนยังนำขึ้นมานำขึ้นมาตอนนี้แม่คำปิ๋วแม่คำปิ๋ว252ต้องเต็กแล้วเต็กแล้วจะสู่ร้อยแม่สุดท้ายแล้วตอนนี้นะไผจะอยู่ไผจะไปตอนนี้ไผจะชิงกันอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาเพชรเจียงแสนยังนำขึ้นมาอยู่นำมา
นำขึ้นมาอยู่ในเพชรเจียงแสนพี่น้องบ้านดอนเจริญเพชรเจียงแสนบ้านเจริญเจ้าเจียงแสนไหนขึ้นมาแล้วเจ้าเจียงแสนยังขึ้นอยู่ลองน้ำแรกนะเจ้าเจียงแสนชนะไปบ้านดอนเจริญแม่คำปิ๋ววัดไฮหลวงว่าจะได้ครับพี่น้องคำปิ๋วเอ้ยพี่น้องบ้านไฮหลวงก็จะอัดขึ้นไปทางสายน้ำตาวันออกครับบ่อตัดเยอะแล้วการบ้านดอนเจริญบ้านดอนเจริญเข้าไปยะก่อนแล้ว
เจ้าบ้านดอนเจริญเข้าไปก่อนแล้วนะเจ้ากรรมการยกธงสีน้ำเงินนะเจ้าเป็นอันว่าเพชรเชียงแสนของพี่น้องบ้านดอนเจริญ เอาชนะแม่คำปิ๋ว252ของพี่น้องบ้านไฮหลวงไปในรอบที่2นี่ก็เป็นอันว่าชนะไป2ล่องนะเจ้าก็จะเข้าไปเล่นในรอบที่2ต่อไปก็จะไปป้ากับแม่ป้อมนะเจ้าเอมทรล้านนาน่านฝ่ายกีฬาเรือ